อ๋อเหยาะเหยาะเหยาะซีอิ๊วครับ เอาบีมกิน
อร่อยแน่แท้ครับ
กินโชว์เพื่อนสิครับมา น้องๆมากินข้าวกันครับนี่ดูน้องบีมโอ้ร้อนร้อน อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ป๊าบาสจะมาเผาปลากับกุ้งให้น้องบีมกินนะนี่ป๊าบาสไปซื้อ เตาย่างไฟฟ้ามาใหม่เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับคือเอาไว้ใช้แก้ขัดเวลาแบบขี้เกียจจุดเตาเตาถ่านอ่ะเออขี้เกียจก่อไฟปิ้งขนมปังได้ด้วยนะอืมลืมถ่ายให้ดูลองปิ้งขนมปังให้น้องบีมกินน้องบีมชอบใจใหญ่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เผาปลาก่อนก็ใกล้จะสุกแล้ว หอมอยู่เหมือนกันนะมาแล้วครับ แม่บีแขนเดียวใช้ให้มาทำกุ้งให้มาตัดกล้ามกุ้งตายยังดูด้วย นี่กุ้งปลาซื้อมาสดๆเลยอะไม่ได้เอาคนป่วยมาทรมานนะเพราะว่าแม่บีบอกว่าแขนเริ่มหายเจ็บแล้วครับอ่า
นี่ตัดอย่างนี้
อ่า
ลายย่างย่างง่าย
อ่าโอเค โลละสอง
ตัดขาทิ้ง
โลละสองร้อยแปดสิบครับผม
แล้วตัดหนวด
อืม
โหดูหัวดิ มีมัน
นะโอเค
บีมชอบ
นะเดี๋ยวเรามาเผากุ้งกันต่อนี่ตอนนี้ปลาเผาของน้องบีมก็สุกแล้วนี่ หอมเหมือนกันนะนี่ป๊าบาสยัดตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไปโอ้ หอมมากอ่ะนี่ตอนนี้ป๊าบาสก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะครับ แซ่บมากๆซีดซาดเลยอ่ะโอเคตอนนี้เราก็ เอากุ้งลงตะแกรงเลยครับอืม ใส่ลงไป เต็มเลย โอเคเดี๋ยวเรามากลับกัน อันนี้แบบย่างไฟแรงสุดเลยนะ เหลืองก็เอาขึ้นเลยเพราะกุ้งสุกเร็ว แต่กลิ่นเนี่ย ไม่ไม่ออกเลยไม่ได้กลิ่นหอมเลย ไม่เหมือนเผาปลาเมื่อกี้เผาปลาแบบหอมมาก กุ้งนี่ยังไม่ได้กลิ่นหอม แสดงว่า ไว้ใช้แก้ขัดนะแต่ปิ้งขนมปังอะหอมมากลองปิ้งขนมปังให้บีมแล้วหอม อืม สีก็ได้อยู่ อ๋อ จะมีช่วงขดลวดตรงนี้ ที่มันไม่ค่อยร้อน โอเคนี่ก็เป็น หน้าตาและสีสันของกุ้งเผาตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับกุ้งเผาของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเตาไฟฟ้าอ่า ก็แก้ขัดได้เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้น้องบีมครับ มาแล้วครับ กุ้งเผาเคลียร์โต๊ะด้วยครับบีม บีมครับ กุ้งเผามาแล้ว ว้าว มากินกันครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรย่างเตาไฟฟ้า
หื
ได้ไหมแม่บี
มได้มันกุ้ง
คือคือเนื้อแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ บีมชอบ
อืมบีมเขาชอบกินกับมันกุ้ง เดี๋ยวดูซิว่ามันกุ้งมันจะเหมือนกับเตาถ่านไหม
เนี่ย
อ๋อ
มันกุ้ง
หูย
อืม
บีมชอบมันกุ้ง คลิปนี้ก็เป็นคลิป ไม่มีอะไรมากมายนะ test เตาไฟฟ้า
เทสเต่า
เออ test เตา โอ้บีม
มา
โอ้มันได้นะ
เทียบเลย
ได้นะเนี่ย โอ้ตอนนี้แม่บีแกะปลาให้น้องบีมครับ เนื้อเป็นไงแม่บีปลา โอ้ได้นะ
อืม อร่อยเลยอ่ะหอม้
โอ สุกเลยอะแห้งๆโอ้บีมกินปลาด้วย
บีมก็ชอบกินปลาด้วยกินมันกุ้งด้วย
โอ้เหยาะเหยาะเหยาะซีอิ๊วครับ อือหือเอาบีมกิน
อร่อยแน่แท้ครับ
กินโชว์เพื่อนสิครับ มา น้องๆมากินข้าวกันครับ นี่ดูน้องบีมโอ้ร้อนร้อน
เฮ้ย ลืมบอก
เป่าก่อนดิ
ข้าวตั้งมาจากหม้อ ร้อนๆเลย
บีมบอกกูเซ็งเลยเสียฟอร์มเลย
เป่าก่อนร้อนเลยแหละ
เป่านานๆเป่านานๆ
เออเป่า ลุกลงไปข้างล่างเลย
โอเคยัง อืม
อื
เป็นไงครับ
ม
เป็นไงครับ โอ้โหมันกุ้ง อีกสักหนึ่งคำสิครับ โชว์โชว์
เป่าด้วยนะครับ
อืม เป่าด้วย โห นี่จ้วงแต่มันเลยอ่ะบีม อื้อหือ หิวข้าวเลยอะเห็นบีมกินกลืนน้ำลายเลย อื้อหือ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินกุ้งกินปลาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.